อู้ซุ่มใกล้ๆซุ่มใกล้ๆพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะโอ้ยปลาจระเม็ดเนาะพ่อเนาะปลาหลายปลาเด้นั่น
ไปเอาน้องน่ะหน้าโซ่ให้เพิ่นจักบาท
ไป
ไปบ้านน้องน่ะหน้าเห็นมันโซ่กล่องจักบาทนี่
หลายบ่พ่อน้องนั่น
มันตัวใหญ่กว่ากันครับ
บ่ ใส่ไก่อยู่บ่ปลาหน้าพ่อ นี่นี่นี่
ลองขยายที่ละขยายกล่องที่ละ
อยู่ นี่เด้พ่อว่าลองขยายกล่องโอ้ยพุ่นน่ะ ปลาจระเม็ดเด้ค่ะนี่
ตีก็ไหม
ฮ้อนขนาดเลย นี่อยู่กับพ่อสง่านะคะ อยู่หน้าอยู่โคกน้องหน้าคุณพ่อเสวย อันเป็นเสี่ยวกันบ่คะพ่อ
ครับ
โอ้เป็นพ่อเสี่ยวกันบางทีละนี่ พี่น้อง ปลา ปลาเข็ง ปลาจระเม็ดปลาหยังอีกปลานิ่นเนาะ
ปลานิล
ค่ะ โอ้ยพี่น้อง จ้ะ โคกน้องหน้าคุณพ่อเสวย สาวน้ำยืนมาเอาคาเกษตรแดงใหญ่ ทีมงานคุณพ่อสง่านาโพ สวนคาเกษตรแดงใหญ่ ปนโพขายดีขายดีพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้งามอีกแล้วสวนเรา
อ่าใส่ลง
กำลังสิตึกป่าค่ะพี่น้องค่ะ
ชอบบ่
โอ้พ่อเราเตรียมตัวพร้อมแล้ว จัดเลยบ่พ่อ
เอาเอา ไป
<laughs> จัดเลยว่าสั่นนะคะ
เอาไปยัง
เอาเบิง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 โอ้ลีลาสุดยอด โอ้ยว่าสั่น <laughs> โอ้คือเป็นตา
เลิกดอก
เลิกว่าพ่อนี่
บ่บ่
เที่ยงไง
เพียงเดียว
โอ้
เพียงนอกงมนี่ละ
พี่น้องคะ มาโคกน้องหน้าพอเสวย
โอ้โอ้โอ้
ที่สาวน้ำยืนถ่ายคลิปไปคำว่าน
เขาก่อนได้บ่ไป กัน
ไม่ไม่ไม่
มาขุดคาเกษตรแดงใหญ่โดยทีมงานคุณพ่อสง่า พ่อสง่านาโพนะคะ สวนคาพ่อสง่านาโพ
พอจอยนะโพ่คือกัน
<laughs> อันนี้พ่อเสวย
ผู้ตึกแห พอจอยเป็นผู้ลงน้ำ
โอ้ย
นี่พ่อจอยเนาะเป็นผู้ลงน้ำ
ครับ
พ่อบ่เลิกบ่คะ
โอ้ย
พ่อพ่อพ่อเลิกบ่
บอกแค่นี้ละ
บ่
<laughs> โอ้ยเฮ็ดคือคัก
ไอ้คือต้องตื่นป่า
เอ้ยแน่แน่แน่
ตื่นป่าจ้ะ
ไอ้เฮาก็ว่าแม่นสี่ห้าเมตรบ่เลิกแม่นบ่พ่อ
บ่น้ำบ่เลิกน้องนี่
อ๋อตื่นป่าเหรอ
โอ้ตื่นป่า
หุบตีนเขาเอ้ย อยู่
จะให้สู้ดิจะให้สาวยืนสู้ดิเลย
เออสิเอาให้โซ่
จ้ะ เบิ่งเบิ่งพี่น้องค่ะสิมานซำใด
ต้อม ต้อมตีนเขา
แต่มันขาดทีละ
อันนี้เขาเอิ้นเฮ็ดหยังคะนี่จิกตีนมันบ่
นี่
บ่ปลดปลดให้มันต้อมหากัน
โอ้ปด ปดให้ต้อมใส่กัน
แมนมันมันโอ้ยอย่ามาเขาอยู่
มันบ่พ่อมันบ่ <laughs> มันบ่ว่าซั่น
แต่บ่เขาอยู่เคยมัน
บ่แม่นเขาสิอยู่ในห่มพี่บ่ฮือ
ฮะ
แดดปานนี้เขาสิบ่มาอยู่ในห่มพี่บ่พ่อ
เขาต้อนเขา ตุ่มเขาตุ่มเขา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาสิ
อืมพี่น้องคะ รุ่นขนาดเลย
รุ่นปลารุ่นปลา
จ้ะ ตึกปลายามเที่ยงพี่น้อง ให้เบิ่ง
เบิ้งพี่น้องเอ้ย
จ้ะโดยพ่อจอยนะคะ
ถ้าเบิ้งปลาใหญ่
ขายหนา ขายหนาบ่ตี
จะขายหนาสามเดือนเด้อ
<laughs> อย่าขายหน้าสาวน้ำยืนเด้อเพิ่นว่า
ตึ้มมิดเลย
หอบขึ้นหอบขึ้นซ่อมเขา
สาผู้ใดก็ขายหน้าผู้นั้นแล้วค่ะ
ซ่อม ซ่อมเขาซ่อมเขา
โอ้ย
ซ่อมตีนเขาให้มัน
มันจะกัดเท่าทีละ
เฮ้อ ตัวใหญ่ปานนั้นบ่พ่อ
บ่อย่ามันกัดปลาแล้วมัน
หุย
บ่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 เห็นหยังดอก
เคยมันเคยกัดคนอยู่
ปลาหยังกัดคน
ไปกิโลเมตร
บ่คะ
มันกัดทางหนึ่งกัดตัวนะ
ปลาจระเม็ดว่าซั่นพี่น้องมันบ่นอรุ่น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 
ท่านบ่ได้บาทนี้บาทน้ำ ยากเลย
ได้ยัง
บ่บาทน้ำมันถือบ่ค่อยถือมันว่า
มาถึงว่ายังนกสู้ เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมกล้องพร้อมเตรียมพร้อมโอ้
อืม พร้อมค่ะพร้อมพร้อมซูมคักๆเลยค่ะ
น้ำสมหัวไงนี่บัดนี้
เออ้
โอ ย โอ้ย
บ่ทันพ่อยกบ่พ่อยกยกยก
โอ้ ยโอ้
ปา
ย
ดพี่น้อง
โอ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยไปซะเถอะ
โอ้ยคือหลายแท้พ่อ
โอ้
ปาดพี่
ย
ส่วนตัวมันเป็นตะโซ่
น้องเอ้ย
โอ้ย
โอ
เอาไปใก้ล้ๆมัน
ย
พอเนาะ
เอา
คือคักแท้พ่อ
มากินได้ไหมหน่อยเอามากิน
ขยายขยายออกพ่อขยายออก
มาเลือกเอาตัวใหญ่มัน
ไอ้ยกให้เบิ่งคักๆเบิ่งละพ่อ โอ้ยพ่อคะนี่ประมาณตัวนึงนี่จะจะขีดเหรอคะนี่นี่
ตัวละแปดขีด
สามสามตัวโลผม
สาม
เออ
ว่า
ตัวโลได้ไหมแม่นบ่
ผมคิดว่า
แม่นแม่น
โอ้ยปลาจักเดือนนะคะพ่อนี่ ลืมติดไม้ให้พ่อโอ้ย
ปลาจะเดือน
เจ็ดเดือน
ปลาเจ็ดเดือนพี่น้องสุดยอดเลยค่ะ โอ้เนาะหมานหมานหมานพี่น้องเอ้ย โอ้ยปลาจระเม็ด
เอาขึ้นมาเลือกเอาตัวใหญ่มัน
สุดยอดสุดยอดนะคะพี่น้องหมานหมานหมานเอาบาทเดียวเท่านั้นแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อเด้จะขึ้นได้
พ่อแล้วค่ะพ่อเลยค่ะบาทเดียวแค่นั้น
จะขึ้นได้จะขึ้นได้ยัง
โอ้ยมามองนี่นี่คมๆนี่
หกไปฝุ่นก็ได้หกหกไปฝุ่นไป
โอ้ยโอ้ยต้องหากิน
โอ้
ไหนมันหน่อยก็กินน้องๆฝุ่นก็ได้คือกัน
ย
เลือกเอาตัวใหญ่มัน
โอ้
ไปกินน้องๆฝุ่น
มันจะ
ทำไงผมผมจะถ่ายรูป
พี่น้องคะตึกขึ้นมาจากสาขางปลาคากะเอามาปลดอยู่ในปลาคา ปลากระได
พดในสระมันก็หลุดลงสระคือเก่าตัว
แม่น
เอามาปลดในปลาคาเดี๋ยวนี้โอ้ยเนาะอันนี้เว้าอยู่ผู้เดียวแม่ไม่อยู่ผีเด้ บ่มีไผเว้านำเลยแม่ โอ้ยพี่น้อง
ก่อนบ่จักเบาดอก
จ้ะ
เอาเปรี้ยวโรด
หมานคักหมานคัก
ย่านย่านไม่ย่าน
ปลาจระเม็ดล้วนๆพี่น้องนี่นี่
พ่อถือไหนพ่อถือไหน
บาทนี่ปลาจระเม็ดล้วนๆนี่นี่
ถ่ายรูปไหม
จริงๆเขาตรงๆใหญ่กว่านี้ได้พอว่า
ใหญ่อยู่
แม่นแม่น
อืมจ้ะ
ปลานี่มันเป็น
ตัวหน่อย
ระดับโลก
แต่นี่พ่อเลี้ยงแบบธรรมชาติ
ปล่อยปล่อยปลาปล่อยบนปลาเลี้ยง
ปล่อยตามธรรมชาติปลาปล่อยไหมปลาปล่อย
ครับปลาปล่อยธรรมชาติ
ตัวได้ปล่อยแต่ปล่อย